โอ้ยเหี้ย
ยยิงจากไหนวะ
โอ้โห
มีดมาจากไหนเนี่ย
โปมีด
นั่นน่ะหน้าเอน่ะ
อ่าเอ
นี่ไง
นี่ไงเขา
ต้องยืนอยู่ข้างบนน่ะ
เอ
ต้องยืนอยู่ข้างบนน่ะมันมีดมายังไงเนี่ย
เออ ข้างบนมันมันโปรมีจากหน้าเอ
ก็ก็ถ่ายไปแล้วอันนี้ชัดเจน
แฟงแฟงเบดบินได้
เตรียมไว้
พี่พี่บาสครับพี่บาสครับอย่าเพิ่งแชร์อะไรนะครับตอนนี้
<laughs>
เดี๋ยวเข้าแฟบหมด
เข้าแฟลชหมด
แต่มีดน่าเกลียดเลยแก ยืนอยู่ชั้นสองโดนเฉย
โอ้ย อะไร
เอาอีกแล้วชื่ออะไรนะเอเย่นโอเค
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปไปแล้ว
เฮ้ยระวังโปมีด
โอ้ยเอเย่ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ระเบิดระเบิด
จี เอ็ม จะทำอะไรวะเนี่ย
เมื่อไหร่จะมีแบรนด์จริงๆจังๆทีวะ
โอ้ อยู่อยู่อยู่หน้าแอลอ่ะ
Bomb has been planted.
เอ้ยวางแล้วเอาดิเอาดิพี่นะ เอ้ยวางแล้ววิ่งไปเอ้ยแก้เลยแก้เลยรักไก่แก้ไปเลยรักไก่แก้ไปเลย
ได้เลย
พี่น้ำมาคุม วางวางเอ
วางเอวางเอ
แล้วเมื่อกี้วิ่งผ่านไปได้ไง
เออ
Bomb defused.
มันก็นั่งวางอยู่
เออพี่น้ำเมื่อกี้มันวางอยู่นะ
Mission success.
Mission success
ไม่รู้กำลังบินกำลังบ้าไล่คิวอยู่
โอเอเย่นเอเย่น
ตอนนี้โดนแน่
อยากเจอกับตัวเจมจะได้เห็นชัดๆแต่ตอนโต้งโดนน่ะเห็นชัดเหมือนกัน
เมื่อกี้เมื่อกี้กำลังเลื่อนเมาส์อยู่ไงยิงไม่ทันเลย
เออ
ฟ้าอ่ะ
ตึบ
แรกเลย
ฟ้าจะยืนอยู่ดับ
มาดินยิงครั้งเดียวเหมือนกันน่ะ ใครจะเร็วกว่ากัน
<laughs>
<laughs>
เย้
เนี่ยตายแล้ว
อ้าวเอเย่นโดนเปิดหัว
อ้าวเอเย่นตายแล้ว
ยังมีโปรอีก
อู้
มองทะลุอ่ะแทบทีมอ่ะ
เมาส์แม่งดับเบิลนะฮะ
หลบกับตันเข้าแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ระวังออกออกไปด้านขวา
ลุมมันลุมมันกระนาบกระนาบ
<laughs> กำลังสับสนซ้ายขวา
กลางว่าเอา
ชัดเจน
หงายท้องต่อหน้า
มีดฟันไหม
Bomb has been
เฮ้ย
วางบี
planted.
บี
วางบี
หงายท้องต่อหน้า
ลุมฟันมันดิเผื่อมันโปรเราจะได้เห็นชัด
ลุมฟันไหมลุมฟันไหม บาสหาตัวนี้
มาอยู่
เฮ้ยลุมฟันนะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ข้างล่าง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  เออ
ๆ <laughs>
Bomb defused. Mission success.
เดี๋ยวเดี๋ยวตานี้กัปตันจะวิ่งไปพีกายถวายชีวิตนะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอก
เปล่าไปยืนแอบตรงมุมอะไรอย่างเงี้ยไง
ไอ้พวกนี้กูยังไม่เท่าไหร่เว้ยไอ้แต่ที่แม่งกวน
ไอเอเย่นกูอยากให้เขาได้ภาพชัดๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เอ๊
เอ้ยอ
เอเข้าเอเข้า
ะ
ยู่ไหน
เอ๊ะ
อยู่ขวาเนี่ยขวา
วาง อ่านไงพี่บาสเอเย่อีกแล้ว
โอ้ย
เอเย่
เออเป็นคนแบบนี้
นี่ไงชัดเจนโดนโดน <laughs> โดนแล้วครับคลิปนี้โดนจริงๆครับ
ตาย
โอ้ย
อันนี้อันนี้ชัดเจนครับคนธรรมดายังดูออกเลย
ใช่
อันนี้ชัดเจนเลย
<laughs> เออชัดเจน โอเคเอาจริงเลยเล่นจริงเลยชนะไปเลย
มาดิมาดิ เฮ้ยไป L L
เออกัปตัน ยู แอล
L O D เฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้โหชัดเจนชัดเจน
พี่นัทกระโดดพี่นัท
ระเบิดยัดไป
เอ้ยตายแล้ว
ป้าเห็นเหมือนผมไหมเมื่อกี้
มันมันบอกว่าคันหูอ่ะ
โอ้ยอยู่บีอยู่บีอยู่บี
โคตรหาพี่บาสอ่ะเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เนี่ยโอมอง
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วพี่แฟน เอ้ย
ไอเนี่ยเกียร์นะ
Bomb has been planted.
โอ้โหวางเอวางเอวางเอ
<laughs> ปืนใครได้บ้างเนี่ย
โอ้ถามพี่บาส
เออ
มาแล้วมาแล้วยังยังจะเข้าไปบวกอ่ะ
ไปเกิดใหม่ปะ
เดี๋ยวรันแปดเร็วดิ
<laughs>
เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว
เออ กู
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ดูมา
เย้
สวย
กับตันแฟลช
โอยังแพ้อะร้องอ่ะ
Bomb defused. Blue team win.
โอเค